สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ 22 สิงหาคม 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 39 จากวันนี้ 29 มาพูดถึงดราม่าที่ทำให้ชุมชน XRP และชุมชน Cardano บางคนเนี่ย รู้สึกระคายเคือง ดราม่าของคุณ Raoul Pal อดีตผู้บริหาร Goldman Sachs และเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านการลงทุนนะครับ ล่าสุดออกมาพูดในลักษณะของการโจมตี XRP Army โจมตี Cardano Army กล่าวหาว่าพวกเราเป็นลัทธินะ และข่าวนี้เป็นข่าวที่ทำให้เหมือนกับกระตุกหนวดป๋าชาวนิดหนึ่งนะครับคุณ Raoul Pal พูดอย่างนี้นะแกบอกว่า XRP เนี่ยเป็นเหรียญเก่าที่เคยปังเมื่อ2 cycle ที่แล้ว2 bull market ที่แล้ว คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นเหรียญที่ใช่ คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นเหรียญที่คุณจะรักมันตลอดไป แต่ผมขอร้องเถอะ ย้ายไปเหรียญอื่น ย้ายไปเหรียญที่มีกระแส ย้ายไปเหรียญที่มีโมเมนตัมดีกว่า ผมเข้าใจว่าคุณเนี่ยไม่กล้าออกมา เพราะคุณกลัวว่าครั้งเนี้ย bull market ครั้งเนี้ยเหรียญคุณมันต้องปังแน่นอน ขอร้องเถอะ อย่าปล่อยให้เหรียญที่เคยเป็นกระแสในอดีต มาทำให้คุณพลาดโอกาสใน bull market ครั้งต่อไป ผมขอร้อง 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 และชุมชนของพวกคุณเนี่ยผมรู้ว่าใหญ่มาก ผมเองไม่อยากถูกโจมตี ไม่อยากเป็นดราม่าบนโลกโซเชียล แต่คุณกำลังอยู่ในลัทธินะ หน้าที่ของนักลงทุนเนี่ยควรจะทำตัวเป็นทหารรับจ้าง เราเป็นนักลงทุนเพื่อสร้างกำไร ไม่ใช่มาสร้างลัทธิ คนในลัทธิเนี่ยไม่ทำกำไร คนที่ทำกำไรคือผู้นำลัทธิ เพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นทหารรับจ้าง ผมเข้าใจนะว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับเจ็บปวด ทั้ง Cardano และ XRP และอีกหลายโทเค็นเนี่ย เชื่อผมนะ ถ้าคุณยังมั่นใจอยู่ ผมลุ้นว่าคุณมาถูกทาง ผมหวังว่าคุณมาถูกทาง แต่ความหวังอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ใช่กลยุทธ์ในการลงทุน นั่นคือคำพูดของคุณ Raoul Pal นะครับ พอข่าวนี้ออกมาปุ๊บป๋าชาวก็ทวีตทันที และแกก็แท็กไปหา Ripple CEO คุณ Brad Garlinghouse แกแท็กประมาณว่า Brad Garlinghouse สงสัยเราต้องไปประชุมลัทธิแล้วเนี่ย ประชุมลัทธิลับนะครับ คือเรื่องนี้มันทำให้ชุมชนคริปโตมีสองฝั่งนะ ฝั่งที่มองว่าคุณ Raoul Pal แกก็พูดถูกนะ บางคนเนี่ยเข้ามาอยู่ใน ecosystem บางโปรเจกต์เนี่ยมันเหมือนลัทธินะครับ กับบางคนที่ตามคุณ Raoul Pal มาแล้วเนี่ยดักทางแกถูก เพราะเรารู้ว่าแกเนี่ยเป็นกองเชียร์ตัวยงของ Solana นะคุณ Raoul Pal ทุกไลฟ์สดเนี่ยเรียกว่า 2-3 เดือนที่ผ่านมาพูดถึงแต่ Solana Solana ค่าแก๊สก็ถูก transaction per second ก็เร็ว Solana อาจจะแซงทุกเหรียญนะครับ คือ คำพูดของแกเนี่ยมันก็ make sense นะแต่ มันออกหน้าออกตาเกินไป มันเห็นได้ชัดว่าทุกวันนี้แกออกมาโปรโมท Solana แล้วก็ ด่าเหรียญอื่นนะพูดภาษาชาวบ้านนะครับ และคนที่ตามคุณ Raoul Pal มานานแล้วเนี่ยถ้าใครจำได้เมื่อ 3 ปีที่แล้ว Raoul Pal เนี่ยเป็นกองเชียร์สำคัญสำหรับลูน่า นะสมัยก่อนโอปาโดตอนนั้นยังเป็นขวัญใจนักลงทุน เหรียญลูน่าราคาประมาณ 80-90 ดอลลาร์ ตอนนั้น Raoul Pal บอกว่าอะไร แกบอกว่าลูน่าเนี่ย แทบจะไม่เสี่ยงเลย แทบจะ risk free แกใช้คำว่า risk free คือไม่แทบจะไม่มีความเสี่ยงเลย เอาเหรียญลูน่าไป stake เอาไป ฝากไว้กับ Anchor Protocol คุณได้ 20% สบายๆ หลังจากนั้นพอมีข่าว UST หลุด peg โอปาโดหนีหัวซุกหัวซุนเกิดอะไรขึ้น Raoul Pal หายต่อม แกมาโผล่อีกที 2-3 เดือนให้หลัง พอออกมาโผล่ปุ๊บ มีคนถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูน่า Raoul Pal บอก ในโลก DeFi เนี่ยมันต้องมีการพัฒนา มันหลายอย่างมันจะต้องพัฒนามากยิ่งขึ้น มันต้องมีการทดสอบนะ และการทดสอบครั้งนี้มันอาจจะผิดพลาด จบ นะครับ ก็ ถามว่าจริงไหมที่แกบอกว่า XRP และ Cardano คนที่ถือเหรียญเหล่านี้ เป็นเหมือนกับคนในลัทธินะส่วนตัวผมมองว่า แกพูดแรงเกินไปนะครับ บนโลกคริปโต บนโลกทุกการลงทุนเนี่ยหุ้นทองคำ มันมีกองเชียร์นะบางคนอาจจะเป็น XRP Army บางคนอาจจะเป็น Shiba Army เหมือนเราเชียร์ FC Barcelona เราเชียร์บุรีรัมย์อย่างเงี้ยนะฮะเพราะนั้น ถ้าว่าลัทธิเนี่ยผมว่าแรงเกินไปนะผมว่าการที่แก ออกมาพูดอย่างนี้ในขณะที่เชียร์โซลาน่าสุดโต่งเนี่ย มันเป็นอะไรที่ หลายคนน่าจะเข้าใจนะครับต่อไปสั้นๆนะครับมาพูดถึงป๋าชาวอีกรอบนะล่าสุดมีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของแคมเปญการเลือกตั้งของคามาลาแฮร์ริสเนี่ยออกมาพูดในลักษณะที่ว่า คามาลาแฮร์ริสและพรรคเดโมแครตจะสนับสนุนร่างกฎหมายที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมคริปโต พร้อมทั้งผลักดันในเรื่องของ Bitcoin และ Digital Asset ในสหรัฐอเมริกา นะครับพอข่าวนี้ออกมาปุ๊บป๋าชาวแกฟิวขาดทันทีแกโดนเหมือนกับดอกที่2ป๋าชาวบอก ไม่มีเลยไม่มีนโยบายไม่มีข้อเสนอสักอย่างมีแต่พูดคามาล่าเนี่ยมีแต่พูด แกรี่เกนสเลอร์จะไล่ออกไหม คุณจะสนับสนุนร่างกฎหมายฉบับไหนคุณบอกสิ หรือคุณจะออกคำสั่งอะไรบ้างบอกหน่อย นะครับ ก็อย่างที่เราพูดไปเมื่อวานนะเฉพาะ นโยบายภาษีของคามาล่ามันก็โหดเหี้ยมพอแล้วนะชุมชนคริปโตผมว่าไม่อยากให้ฝั่งของคามาล่าณจุดเนี้ยเข้ามายุ่งเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมคริปโตเข้ามาวางแผนมาออกร่างกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเพราะถ้าแกออกเนี่ยมันไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะครับ ก็มาลุ้นกันนะมาลุ้นว่า คะแนนเสียงของคามาล่าสัปดาห์นี้รู้สึกว่าในโพลเนี่ยต่ำกว่าลุงทรัมป์แล้วนะจากเดิมที่คามาล่าโอกาสชนะประมาณ 50-52% ตอนนี้กลายเป็น 47-48% นะลุงทรัมป์กลายมาเป็นเกิน 50% นะครับ ส่วนค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนนี้เวลาไทยหรือตอนเช้าเวลาสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นการเริ่มต้นของงานแจ็คสันโฮลการประชุมเศรษฐกิจประจำปีของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา 22-24 สิงหาคม มาจับตาข่าวนี้กันพรุ่งนี้มาอัปเดตกันอีกทีวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม การป้องกันให้ทุกคนในประเทศปลอดภัยจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีอยู่ทางเดียว
ยังไงอะครับพี่
ออกกฎหมายบังคับให้ทุกคนเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ฮัลโหลครับพี่
คุณมีพัสดุนะครับต้องเสียภาษีตอนนี้
พัสดุอะไรพี่ใจเย็นผมก็คอลเซ็นเตอร์เหมือนกัน
อ้าวแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหรอแล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
เงียบมากพี่ช่วงนี้โอ้โหต้องแต่ออกกฎหมายมาเนี่ย
โอเคงั้นไม่กวนแล้วครับ
โอเคพี่โชคดีครับผม ฮัลโหลครับ
ธุรกิจคุณติดภาษีอยู่2 ล้านตอนนี้
2 ล้านพี่ผมอยู่บ้านสังกะสี
คุณต้องรีบจ่ายไม่งั้นเราจะดำเนินคดี
พี่ ใจเย็นผมก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนกัน
อ้าวเป็นพวกเดียวกันเหรอ
เป็นไงพี่
เงียบมากเลย
โหโคตรเงียบอะ
ต้องกับเช้าโทรไม่รู้กี่สิบสายเนี่ย
วันนี้ผมโทร300สายไม่มีคนเลยไม่มีใครโดนเลย
อาชีพเราหากินยากแล้ว
ฮัลโหลครับ
มีเจ้าชายทิ้งมรดกไว้ให้คุณแต่ขาดค่าทนาย
ค่าทนายอะไรพี่ผมเจ้าชายเหมือนกันเจ้าชายเลียแผลอาชีพเดียวกันพี่
อ้าวคุณก็เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหรอ
ครับพี่
ทำไมวันนี้มีแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์รับสายอ่ะ
ทุกคนพี่ตอนนี้หลวงเขาออกกฎแล้วทุกคนต้องเป็นสแกมเมอร์ต้องเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย
อย่างนี้ผมแย่เลยนะเนี่ยหากินลำบากมากเลยอ่ะ
แย่เลยพี่พ่อแม่ผมโทรมายังพยายามโกงผมเลยเนี่ย
ทุกวันนี้หากินยากจริงๆยอมรับเลย
หากินยากพี่
หางานทำดีกว่า
สู้ๆ
น้องด้วยนะหางานทำเถอะไปแล้ว
ครับผม โชคดีพี่